น้อยน้อยน้อยนะตอนนั้นไปแบบตึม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 บัดโยแข้งแล้วบัดนี้ฮ่าฮ่า
บ่
ตึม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 แต่ตึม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 บัดนี้ลูกแข้งอันนี้นะถ้าพ่อน้อยๆนะมือ
โอ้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 ยเนาะ
เพิ่นนะ
น้อยๆเด้ซะน้อยๆเด้อ
อันน้อยๆดูน้อยๆน้อยๆก่อนน้อยๆก่อน น้อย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 ฮ่า
เอ้ อ โอ้คักดีอันนี้
อ๋อแล้วแม่ก็จ้องก็ดูสิจ้องอ่ะ
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็ สิไปหาทางสาวดาดาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลายผู้หลายคนก็อาจสิฮู้เพิ่นอยู่ดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่เพิ่นได้ลูกได้หยังแล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ไปทางใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่เรือนอยู่ซานเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่บ้านอยู่ช่องเลี้ยงลูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็มีโอกาสเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสิไปหาทางเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปหลิ้นไปหัวเนาะโดย ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นก็ได้ไถ่ถามสาวนวลมาว่า อ่าสาวนวลเอ้ยว่าซั่นเนาะไป ทำคลิปหรือว่าไปรีวิวอ่าสาวลดากับลูกให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเนาะทางสาวนวลก็บ่มีเวลาปานใดพ่อแม่พี่น้องบางทีก็สิออกข้างนอก อ่าเพื่อว่ากลับเข้ามาก็ใกล้ค่ำลงแลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยอ่ามื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็สิไปโอบไปลมหรือว่าไปลิ้นเพิ่น นำเพิ่นพู้นละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าตอนเพิ่นนี้เพิ่นเลี้ยงลูก ใหญ่หรือว่าฉลาดเห็นคน เก่งแล้วบ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอาจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปลุ้นไปชม พร้อมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย โอ้ยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ทางสนองก็มาลีดน้ำสาวลัดลาเพิ่นเนาะ อ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาครั้งนี้ก็เฮือนชาลานแป้นเพิ่นสงสัยเพิ่นปลูกใหม่บ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ หลังเบิกใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีรถรถ เอาดินเข้าบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดินเข้าเฮือนเพิ่นนั่นแหละเนาะ โอ้ อืม ไปจั่งใดก็ไปเบิ่งใกล้ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาธุ เอาเพื่อนเลยอันนี้ ก็จะเสียงบื้นบื้นอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ บ่ อยากรอต้องเอาแว่นตาออกเด้อ อ่ะถ่ายรูปหล่อๆเด้อเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเหยาะโอ้ป้าตุ เพื่อนสาวลัดลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย โคตรกว้างทั้งใหญ่ทั้งกว้างเฮ็ดหยังเด้พูด จอบเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้มาน้อยมาแนวเพิ่น โอ้มาเฮาสนั่นพันพื้นเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ไปดีใส่เด้อาบน้ำบ่จักอันนี้ เฮ็ดหยังเด้
โอ้ยอาบน้ำให้ลูกสาว
โอ้ อาบตากแดดแท้
เพิ่นถ่ายได้
โอ้
เพิ่นถ่ายได้อาบน้ำเพิ่นเลย เฮ้เบิ่ง
ว้าผมมีแต่ลำมันเพิ่นพี่น้องเอ้ย ช่องช่องเบิ่งกัน ไทยเด้นี่เออ อาบเบิ่งแดดเด้อเนาะแม่ก็ได้
สบายดี โดย คนหนาวอาบน้ำตากแดดค่ะ
โอ้อาบน้ำตากแดดอุ่นอยู่ซะ
อืม
ฮือฮืออยู่
โอ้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 เจ๊เบิ่งมากับพ่อมาอู้
โอ้จักหมูจักมา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้หันห่าวแท้นี่
อาบน้ำได้เด็ดน้ำได้
เอ๊ะ
ไปลูกมาลูก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
ไผเด้อันนี้ใส่เด้ โอ้ย
บัว บัว
<laughs> เออ
เอาบัว
โอ้
บัว
อ่ะเพิ่นอาบน้ำให้ลูกก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าตุ๊รถเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย สิถอยหลังเข้าบ่นี่ อืม
ไปไป
เออ อืมโอ้ รถเพิ่นเทดินเด้ เทอยู่นอกบ่นี่ อ้าห่าวแท้นี่
เอาหัวนี่กับอุ้ยอุ้ย
<laughs> ผู้
โอ้ย
โอ้ยเราอะโอ้ยเราอะเอ้ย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 ผู้แนมหมูแนมหมาผู้
โอ้ ใส่ลูกใส่เสียงรถตึ้มรถประดัว
น่ะให้เอาหน้ายุ่งแน่ๆนี่อุ้ย
เฮ็ดไหนเหี่ยวเลย
เออฮั่นฮั่น
เฮ็ดไปตัวที่ชาค่ะเป็นใหญ่นี่เฮ็ดชาก็เฮ็ดไปเบิด้
โอ เกี้ยงได้ปากเกี้ยงได้นี่
เออเบ้าเป็นอีก
จักเดือนได้ก็สลัด
ห้าเดือนปลาย
โอ้ห้าเดือนปลายถือว่าสละได้นี่
ห้าเดือนปลายแล้ว
จักเต้นจักหยังได้ร่องแรงร่องแรง
เต้นก็เป็นพ่อนก็เป็น
เอ
ทุยะก็ได้
๊ บ่
ทุยะเริ่มทุยะเป็นแล้วได้แบบ
ตุจ้านะ
เออ
โอ้
จ้าทุจ้าเพิ่นบ่บอกก็ทู่เองอะนะ
เกเดะแท้เอ้ยนะบ่เอ้ยแม่นมันเจ็ดแปดเดือนพู้นเนาะ
แม่นยังบ่ทันคลานจำหาก็นั่งเริ่มนั่งได้
โอ้เริ่มนั่ง
แต่ว่ายังบ่ทันมั่นยังบ่ทันมั่นอยู่
โอ้ยบ่แม่นหกเดือนแล้วบ่เริ่มนั่งนี่
บ่ได้หาก็สิเข้าห้าเดือนปลาย
เดือนหยังก็ได้
เดือนสิงหา
เดือนสิงหาเนาะเจ้าได้เนาะเดือนเดือนเจ็ดบ่
สิเข้าสิ เดือนแปด
เดือนแปด
สิเข้าเดือนเก้าแล้วเด้ได้เดือนเก้าแล้วนี่สามมื้อนึง
แปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามโอ้ยเสาหลักเจ็ดแปดเดือนค่าเลย
บ่แล้วเดือนนั้นน่ะเขาก็ได้มันสิสิ้นเดือนนี่เด้สิบเจ็ดมื้อแล้วเนาะมันสิงหานะ
เอาก็ตีตีเดือนแปด
เออเดือนแปดได้เดือนเดือนเก้าแล้วเป็นเดือนหนึ่งเดือน
ก็ได้เจ็ดเดือนเลยเด้เจ็ดเดือนอะไรเจ้าไล่มึงแน่ฮะ
ยังบ่ฮอด ยังบ่ฮอด
เอ้าเดือนเจ็ดมาฮอดเดือนสามเดือนสามนี่เดือนสามลาวเฮานี่
นี่เดือนวันที่ได้หลายเดือนวันที่แล้วเนาะ
โอ้ไล่เดือนวันที่มันก็เดือนเจ็ดสากลบ่เดือนแปดแปดสากล
เดือนหก เดือนหกเลย
เดือนหกได้นะ
เออ
เอ้าแต่ว่าเดือนหกแห่งหลายเด้เจ้า
บ่เดือนหกเดือนนี่ได้
บ่
เข้าหกเดือนนี่ได้
เอ้าจ้อยๆๆๆหยังเด้อันนี้
ห้าเดือนเข้าหกแล้ว
เอ้ยบุญเริมนี่ <laughs> ยังนี่หมุนไปนะยังอันนี้เอ้าเอ้า
เอา เอาเอา
โอ้ ยผู้น่ะไผอันนี้ดื้อแท้ตุจ้าดู
ทุยานะคะ
ตุจ้าพี่พี่พี่แน่พี่โอ้ย
ผู้ผู้ไปหาผู้สาวแล้วผู้นักกอดผู้สาวแล้วจังหน่อยนะเป็นผู้สาวเว้ย
ผู้ลมกินนะ เออเออเร็วก็เร็วไปนุ่งเสื้ออีล่ะ
ลงเสียก่อนเด้อ
เออนุ่งเสื้อกันเด้อว่ะโอ้ยายมาเนี่ยมาแต่ไสอันนี้
นี่มาแต่ฮอนชายเห็น
โอ
ยายกับในมือก็มีแต่ดินทรายพุ่นนะ
้ยเนาะ
โยมมาแต่ฮอนชายกับดินชายเนาะ
<laughs>
มีแต่ดินทรายไป
มีห้องน้ำห้องใน
อืมใกล้สิแล้วแล้วบ่
ดู
ได้อยู่ฮะยังอันนั้นมันโถส้วม
ใครดอกสร้างเองอยู่
นางเองก็เมื่อยอยู่
<laughs> เมื่อยก็อดเอาเดี๋ยวก็แล้วเออ
เรื่อง
อยากได้มัน
อืม
หยังของหยังใหญ่แท้อันนี้มีของดีบ่อยู่หั่นน่ะ
หอย หอยเวียนซื่อแน่
ของไก่ไก่น้อยจับไก่น้อยยามมื้อคืนื
<laughs> บ่ อ ม
เบิ่งได้ไหม
เย็นบ่นะ
สวดคักอะดีเนาะเพิ่นใส่นี่รถรถใช้อันนี้มาแต่ทางใดบ้าน
มาแต่วันพีน
อืมโอ้เจ้าของเราย่างลงไปเบิ่งลูกน้องเราเลย
อืม
เบิดหลายหลังเติบได้นี่แม่นน้อยได้นี่
มันก็ได้จักหลังบุ
คือว่าสิบปลายได้สลัดว่ะ
สิบเอ็ดบ่
อืมสิหมุงนี่แหละ
อืมอืมอืม สิบเอ็ดภายหน้าก็สิบเอ็ด รวมแล้วตกอยู่ดอกสามสิบปลายเนาะ
หอดสามสิบพุ่นนะเฮ้ย สามสิบปลายหลังพุ่นน่ะ
เออ
อืม
เต็ม
โอ้หลังมึกใหญ่เนาะหลังกว้างให้เบิดหลายเติบแล้วนี่
ป้อนป้อนพุ่น
อืม
อ่ะอ่ะ
พุ่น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 
นานนานพอน
อ่ะ
พ่อเพิ่น
กับเอื้อย <laughs> กับไม้
อ่ะ
ปูขี้ดื้อนั่นก็ได้ปู
อ้ายพาป้อนอ้ายพาเต้นแล้วก็น้องก็ป้อน
อ้าเนาะ
อ่ะ
พุ่น
อ่ะ
อืม
พุ่นพุ่นพุ่น
อ
น่ะ
อ่า
ืม
โอ้ย มีแต่คนใหญ่
อ่ะนับ
โอ้
ก็ขี้ดื้อ
นับหนึ่งสองสามเต้นอ่ะ หนึ่งสองสามเต้นตึ้มรถอ่ะนับหนึ่งหนึ่งเออฮะฮะต่ำน้องได้หาง
อืม อ่า
อ้า
นะหัวนั่นก็ได้
เพิ่นก็หัว
หัว
บ่มีเสียงเพลงก็หัวเต้น
คนมาอายหยอกคนได้
หัวน้ำหมู่แน่ผู้อื่นดิน
อืม
อื้อ
น้ำหมู่
เห็นบ่ฮะ
อืม
แต่หมู่มาเล่นน้ำในกา
ฮะ
โอ้คืน
บัดหมู่เมื่อได้ก็ให้น้ำ
อ้าวประกวด
ซ้ำนะ
หมู่แหละ
ประกวดประกวดอะไรก็ได้
อ้า
อืม
จ้ะอืม
เย็ด
น้อย
กอดน้องอุ้มน้องไปแพงน้องไปหอมแก้มน้องในหอมหอมแน่นี่
หอมเด้อค่ะหอมแก้มน้องค่ะ
โอ้รถไหม้เลยพู
หอมแก้มน้องไงลูก
อ้ายจะไปหอมแก้มไอ้กิ๊กถูกแล้วบัดนี้
หอมไผ่เนี่ย
ไอ้กิ๊กยังย่าน
เต้นดี
อ้า ปล่อยดังได้บ่นี่ โอ้เทอยู่นอกเลยบาดนี้
หายเมื่อยเลยนะ
เจ้าเมื่อย มันแดดบ่
เอาพอนะ เอ้าหมอโทนเอ้า
อ่าไอเอ้ย
ไม่ได้เล่นเต้นดี
ดมข้าวท้องแล้ว
อืม น่า
เอ้าน้องก็อ้าปากเบิ่งมันน้องก็ได้ เฮ็ดแต่ป้อนอยู่บัดนี้
เจ็ด
มาเช่าแล้วแล้วก็มาใหม่ไปโคน
ก็ระวังที่สุดเด้อเทคานเดี๋ยวเนาะ
อืม
ขึ้นยากเด้นี่
เทคานเป็นเป็นใส่แล้วบ่
อืม
นั่งอยู่ลูกนั่งอยู่ ว่า ว่าว่า
แห่คุบกระหูติ
เออหุ่น
ไม่เรื่อง
นั่นเป็น
แล้วได้
อืม
จักรจีนั่นเป็นจักรจี
ฮะ
อ่าพอดอีกเลยเออ
ฮะเย็กได้แล้วฮะเย็กได้
อืม
ไหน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 มาดู
อืม
เหยียบก็เย็กตีนนะฮะ
จักพอดจักหยังอีกบ่
อืม
ม่วนตลอด อ่ะหยอกหยอกน้องหยอกน้อง
อ่า
อ่า โอ้ออแอเลยเด้นี่ผู้เอ้ยอ่าเฮ็ดปากออมปากหยังเป็นเลย
อ่า บอกน้ำเอื้อยเด้ เอื้อยพาเว้า
ท่วงก็เก่ง
อืมโอ้ติ
คนหลายมานั่นเมื่อบุญบุญเมืองไผ่บุญบุญบุญ
จึงจึงจะจึงจึงจะอ้าจะเฮ้ยล่ะเต้นน้อยเอ้ยอ่า
อันในในในนะอันในใน
อ่า
ในในในนะตอนนั้นไปแบบแบบตึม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 บัดโยแข้งแล้วบัดนี้ฮ่าฮ่า
บ่
ตึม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 ตะตึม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 เหมือนลูกแข้งอันนี้นะถ้าพอน้อยๆแล้วมือ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเนาะ
เพิ่นนะ
น้อยๆเด้สะน้อยๆเนาะ
อันน้อยๆดูน้อยๆน้อยๆก่อนน้อยๆก่อน น้อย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 ฮ่า
เอ้ โอ้ยหมาน้อยเอ้ย
ใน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 ลูกแขนจิ้นไปจักอันนี้เด้อ
ติงตะติงติงตะ
ให้ดู
ติงติงเห็นอะไรยิงหน่อยหน่อยเนาะ
ใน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 
อ่า อ่าอ่า อ่า
ใช้ไปได้ทูไปได้ทูยาทูยาเร็ว
สุจ้าสุจ้าดู
ทูยาเร็วทูจ้าเร็ว ทูจ้าทูจ้าเร็ว ทูจ้าไปได้ดื่มแล้วตำเบิงนี่
ดื่มแล้ว
บัดมือเพิ่นจะเฮ็ดชิบเทื่อกับทูอยู่หั่นแหละ
อ
ขอืเงินในตู้ไว้
ม
เห็น
ขอเงินเป็นแล้วบ่
ขอเงินเป็นได้เห็นเงินได้ฮู้ ฮู้
ว้า
ปาร์ตี้พี่ติ
เออ
อุ้ยเว้านำเด้เนาะ
อืมเริ่มเบ้าได้ได้บัดนี้ได้
เออ
ใส่ดูใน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  ใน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  อาบน้ำให้มีแห้งแล้วบาดนี่
เย็นสบายบ่
เย็นสบายสบายโตเพิ่น
อืมพนพน
ตึมตึม ตึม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 
ทางรถเพิ่นก็สิ เทไทยขึ้นนี่แหละพู้นพี่น้องเอ้ยพู้นอ้าโตไข่คำบ่ได้สิแล้วนี่
คือสิประมาณเพิ่นหากะมาโมงบ่ายโมงนี่เด้
อืม บ่ได้เติบเลยเนาะสาวรัฐ
แม่น
เบิดจักล้านแล้วนี่
จัก
ตั้งเสาก่อแอว
เฉพาะอันว่าอันเสานี่ก็กับชาค่าช่างนี่ก็สามหมื่นเด้
อืม
เพราะว่าเสาก็สิบห้าต้นต้นละพันเนาะ
เบิดอยู่บ่ห้าหกหมื่น
เกือบเลยสิขอบคุณเด้วันนี้เด้ซื้อบล็อกอีกเด้จ้ะซื้อปูน
อืมทั้งบกทั้งปูนทั้งเหล็ก
ซื้อแร่ซื้อทรายก่ออีก
อืมม้างได้พุ่นน่ะเรือนบ้านใน
ยัง ยังบ่ทันได้มากแต่บ่มีเวลาทางสาวพ่อเพิ่นยังเฮ็ดห้องน้ำอยู่
เอาคือบ่ม้างพุ่นมาเฮ็ด
พุ่นแหละอันมาคอดมันแล้วพุ่นแหละก็สินั่นลงไปถากหญ้ามันนี่ก่อนสิได้ช่วยยามปลูกมันเด้
เอ้า ก้นแล้วเบิดแล้วว่ามันน่ะ
ยังอยู่ยังบ่บ่หญ้าเลยหญ้าละลายนั่น
อืม
ยังบ่ท้องแล้วหญ้านั่น
ได้หลายเติบเลยเนาะ
ถ้าเรื่อง เว้าเบิ่งหลายเติบก็เบิดนำเพื่อนนี่แหละได้เห็นได้ซื่อ
<laughs> ก็ดีแต่ได้เฮือนก็ดีเด้
เห็นแต่ตัวเลขมันได้ซื่อ เออ
ใครกลัวเสียทางอื่น เสียศูนย์เปล่าบ่ได้หยังเนาะนาง
อืม เสียนำเพื่อนนี่แหละ
อืม
พอได้แต่นำเพิ่นนี่แหละ ใกล้สิเบิดแล้วแหละมันหักหญ้าหลายเดะ ถ้าบ่งั้น
เป็นหัวคักอยู่บ่
เป็นหัวคักอยู่ทางเป็นหัวถ้าว่ามันบ่ตายอะป๊าได้หลายอยู่
อืม น่ะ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 เด้ฮะฮะเต้นร่องๆอันนี้ โอ้บ่เมื่อยเนาะ
บ่เมื่อย
โอ้เก่ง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 
บ่เมื่อยเรื่องเมื่อยนี่ มีแต่ถ้าบ่ให้เต้นน่ะฮ้ายอีกสิบ่
เก่งเก่งอันนี้บ่
ฮ้ายอยู่แล้วได้นี่น่ะ
อุ้ยเสียอ่อนหน้ายุ่งแล้วนี่แหละ
เฮ้ย
เอ้ยเด้อ
ให้ดูว่าบูบูทางใดบึ้นๆน่ะ
พุ่นน่ะโอ้ผู้ผู้บุญบุญมันขึ้นมาแล้วพุ่นน่ะ โอ้ ว้า
เอาบัว
อืมอย่างนั้น อืม
คุยได้ไหมลูกคุยไอ้กิ๊กอ่ะ
อีกวักได้มานี่หัวยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยได้เนาะ
เออ มักบ่นำไอ้ก๊อกเพิ่นได้
อืม
เห็นไปทางใดก็ยิ้ม
เดี๋ยวบ่เลิกมาแต่โรงเรียน
เพิ่นยังบ่ทันเลิก
เอ้ย อยากเว้านำสมนำเลย
เมียน้อยกับหมู่มาเล่นหลายบัดม่วน
เออ
บัดหมู่มาป้าบัดหายตามหลังเขาบัดนี้ <laughs> บ่ได้อยู่ซื่อตินี่เนาะบูบู
มักหมู่ติ
เฮ็ดหยังดูน่ะ
<laughs> เออแต่ <laughs> เออ น่ะฟ้อนตลอดมีความสุขตลอดโอ้ยแม่นแล้วแม่พาฮ้อนตะกี้ <laughs> พาม่วนตะกี้
แม่ไม่ใช่
พาม่วนนี่ไปไสบ่รู้สึกโตแล้วว่าตัวเองกำลังท้องอะนะ
เรียนได้
<laughs> เออ
ป๊า เต้นช่ำสิเต้น
แม่พาม่วนตั้งแต่อยู่ท้อง
พาม่วนตั้งแต่ยังน้อย
กินดีเพื่อนแม่กว้าง
<laughs> แม่น
เปิดไปเลย
โอ้มัน
ม่วนอยู่หั้นก็พอแรงแต่ก็บัดนี้
ปีนี้บ่ได้ม่วนปีนี้ เงียบปีนี้
พาเลาะพาล่องขี่รถอีกเนาะบ่รู้สึกโตเด้
แม่น อืม ก็เลยหันห้าวลูกก็ได้
ห้าวแล้วบัดนี้เพิ่นก็ได้
แม่บู๊ลีมันจะเฮ็ดปานนั้นกิน
บ้านนั้นบ้านทนเมาเบิดลังของตะเดือนในบ้านเดือน
กินเต็มที่เนาะ
เราบ่ได้รู้อะไรบ่ได้รู้โตเองซ้ำ
เต็มที่เลย
โอ้
นะ
ลีว่ะ
ก็ใครอยู่ท้องเรายังนั่น
อืม บ่สิออกก็บ่ออกเลยเนาะ
ผู้ลางคนแพ้นี่อยากอันนั้นคือว่าแหละอยากออกพู้นแหละ
แม่นจะ ออกพุ่นได้อค่ะผู้แพ้ได้
เอ้าเอ้า
กินจนไปบ่เป็นหั้นแหละเนาะ
ให้ไผหาไผบัดนี้
เห็นไหมตู้เอ้ย
โอ้ ไปนำแม่ตู้แล้วบัด
กินนมได้แม่เอ้ยน่ะ
อ่าน่ากินนมใส่ล่ะ กินนมกินนมจ้าพวกพี่น้องเนาะตอนสวด
คุยมันใส่ให้หน้าบ่ไป
คักๆๆเพิ่นใช้นี่
รถแก่เข้าเมื่อละสิบสองเที่ยวโอ้ยห้าชื่อเอ้ยรถห้าชื่อ
อืม <laughs>
มือเบิดมือได้สิบสองเที่ยว โอ้ยบ่ฝากจะคำ รถด้ามเองได้เหรอรถ
โอ้พี่น้อง เอาดินเข้าบ้านชาวดาดาเพิ่นเนาะโอ้ต่างเบิกใหญ่พุ่นพี่น้องเอ้ย
พอพอพอ ทำทำมึงอย่าจิกเอียงอะไรแม่มันใกล้บ่ได้หลายนะมึงเบิ่งแว่งขนาดใกล้บ่ใกล้นะ บ่ให้ใกล้เสาเพิ่น ห่างระดับครึ่งกลางห่างโลดดำดำ มันใกล้โพดอันขนาดบ่ขึ้นบ่ดำโลดำโลดดำ ขนาดระวังนะมันเงียงเข้าไปได้อีกนะ
<laughs>
บ่ให้ใกล้ว่าให้มันใกล้ข้างหลัง
กำกับคักแล้วเนาะ
โอ้แนะนำคักเด้
อย่ามันตำต้นเสาเด้
ระวังเด้แบบนี้ โอ้คักอีหลีอันนี้
อ๋อแล้วแม่ก็จ้องไปด้วยจ้องอ่ะ เอาเอ้ยเร็ว เจ้านะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่งเด่นเอ้ยจิ๊กนั่งเด่นเอ้ยจิ๊กอ่ะ นั่งเด้อ
เมื่อแล้วหมอขาวเนาะ
นั่งเด่นเด้อ แม่เจ้าข้าวมาลงห้องอะไรง่ายเด้อ
ลิ้นเราโอ้ยคุยไปเรื่อยแล้ว
โอ้ ถือว่าฝีมือยอดเยี่ยมขนาด โอ้ว้าว พอดีลมรถเลยห้องเฮือนก็ได้ โอ้ <laughs> อ่ะจึจึงจึงจึจึง
เออ
ผ่อนบ่นะ
จึงจึจึงจึงเพิ่น
อารมณ์เพียงก็ได้
เออน่าผ่อนนะ
พรอ่ะพรพรน่ะพร
อันไหนไหนดูแลไหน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  ไหนไหนอ่ะพอได้ไหมพอได้ไหม
พรได้ไหม
ยันนั่งแล้วเนาะ
อืม
ไหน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 
นั่งมันได้เด้นี่
อันยังบ่มันปานใดหมู่บ้านนี่ก็หัวทิ่มแดงเชิงอยู่นั่นน่ะ
บ่ โป๊ะบ่
เออ
อื
หัวถิ่มเลย
หัวทิ่มหมู่บ้านนี่ก็หายบัดตายไป
มหันห่าวดิ แน่ หันห่าวอ่ะ
อืม แม่ตู้ก็นั่งใกล้อยู่แม่ตู้ก็ได้
จะจึงจึงจะจึงจึง
กินข้าวยาพอดีเด้ เพิ่นนั่งเด่นผู้เดียวเพิ่น
ฮ่านฮ่า
อ้าวสองพ่อเมียนี่ไปโบกนั่นบ่
ได้แล้วพี่น้อง
โอ้ยวงสิดู
อืมควันควันบาด
บ่ควรก็ได้ทำมันไป
ไปทางใต้เนาะ
พี่ได้บัดมันมาพี่ได้สิควันเฮาบัดนี้ ควันอยู่
สองแสนสองแสนเขาให้หมดละ
สองแสนห้า
รถสองแสนห้าบ่
สองแสนเราเราลดให้เราบอกอยู่เลย
อืม โธ่ ตู้ป้อนข้าวแล้วบาดนี้ นอนกินเลยบาดนี้ อ้า
อ่ะมัน
พู้
ผุนเพิ่น
อย่าจับ
อ่านนั่น
จับนะแม่แม่กับมือนะ
อ่า
วัน
บ่ทันใจเพิ่นได้นี่น่ะผู้ผู้
นะ
หิวข้าวแรงบ่
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าอื้อ
รสหยังอันนี้บ่แม่นรสกล้วยบ่นี่
กล้วย
อืมรถกล้วย
อืม
ผสมกับน้ำนี่เด้น้ำต้ม
น้ำ น้ำต้ม
ก็เป็นสีแดงติ
เออรสกล้วย
รอบแลงเด้นี่เนาะ
รอบบ่ายรอบเที่ยงเพิ่น
รอบเที่ยง
มาแต่นอน
กินข้าวสวยแต่เช้านี่กะ
ตอนแลงก็กินอีกบ่
ตอนแรกอีกรอบหนึ่ง
อืม
ก่อนสินอน
อืม
ดีใจ
สองคนสามคนกินข้าวก็ได้กลุ่มเอาอันนี้
<laughs>
<laughs> เออ อยากไปเลยเนาะ
มืออะไรมีแต่มือจับอะไร
อืมบ่ได้นวลนมปานใดบ่
จกเด้จกปะ
อืม เพิ่นกินข้าวเด้
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
อืม อืม
เบิ่นแขว
เพิ่นจั่งขี้ร้าย
อ่ะ
ก็ว่า
เอา
กะโต
บ่ดีกว่า
มันน่ะเงยขึ้นมันอืม
อุ๊บ
ฮ้ายฮ้ายเครียดแล้วบัดนี้เอ้า
เอาเอาดึบไปไปเอาดึบไปเอา
เอ้า เอ้าถอยถอยเอื้อยถอยถอย
เอาเอา เอาเอาไอ้กิ๊กแล้ว
ถอยถอยถอยเออ
ไปเลยเอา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 บ่ได้อยู่แพ้หัวนะมึงเนี่ยหมุนให้ซื่อ
อ่าเออ เฮ้อเด้อ
อย่าพาเอาเบิ่งกินข้าวก่อน
กินข้าวแล้วพู้
ฮะ
กระเดือกกระเดือกไปเลย
บ่งก็เล่นน้อยอ่ะ
อืม
ดึกดึกดึกไปแล้วแหละดึกไปแล้ว
<laughs>
อยู่ทางในกากศาสตร์นั่นเลยศาสตร์ข่อยอันเฮาซื้อนะแม่ตุศาสตร์เฮาซื้อปืนสามแสนน่ะนะให้กลัวปลารถไหลรืดไปรืดไปรืดไปเลย
นี่เพิ่นเห็น
<laughs> มีตู้ป้อนข้าวนำบ่วะ
ใครเลยบ่ มันบ่มีเสียนใครเด้ คนแข็งแรงแหน่
แข็งแรงนะ
อย่าจกอ่าน
อืม แข็งแรง
เอ้า
มันสิอยู่ซื่อๆไม่ตู้ก็ได้ถือดังลาน
โยกมันเงยนะ
ลานก็ลานมาอยู่ภายใน
เงยตามตึกเลย
อ่าบ่อยู่ซื่อๆบ่
ตู้ก็ได้ใส่หูดังโลด
บ่ดมได้เด็กเสียผู้ดังเนาะนะ
มีแต่น้ำไหล
ดมแต่ปากหั้นแหละ เออเหรอ
เออมันกินข้าวไวเด้คนเฮ็ดเวียกเก่ง
อือ
คนเฮ็ดเวียกกินไว
อ่านเบิดเลย
สบายเนาะ กินข้าวก็สบาย
ฮะ
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสนวนกะมื้อนี้ก็มาดินน้ำสาวลัดดาบังเอิญเห็นทางเจ้าของรถเพิ่นเนาะ อ่า เอาดินเข้าเฮือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังใหญ่เบ้อเร่อเท่อเนาะ อ่าพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้แหละถ้าสนวนก็มารีวิวมาดินน้ำสาวลัดดาเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยทางเพิ่นก็ป้อนข้าวลูกข้าวหยังเนาะกินรอบบ่ายๆเพิ่นว่าเนาะโดยก็มื้อนี้ก็ทางสนวนก็บ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องก็เลยมาแวะมาเยี่ยมมายามทางเพิ่นอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสนวนก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปพบไปพ้อสนวนคลิปหน้าก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี